Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้
สวัสดีค่ะ พบกับยิน Breyton Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำรถที่ประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงถึง สอง ล้านบาทเลยกับ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG โฟร์แมติก Plus คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ ออกใหม่ป้ายแดง คันนี้อยู่ที่ สี่ล้านหกหมื่น บาท แต่วันนี้นะคะเราเสนอขายราคาสุดพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเรียกว่าราคาเนี้ยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอนค่ะ เพราะเขาให้ออปชันมาแบบจัดเต็ม และเป็นรถที่แบบอเนกประสงค์มากๆ สามารถใช้งานได้แบบทุกวันเลย ด้านหน้ากับชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคัน กระจังหน้าแบบ Diamond Grille ระบบไฟเป็นแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System ก็มี Daytime Running Light เรียบร้อยแล้วล้อแม็ก Alloy AMG Multi Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กระจกด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว มี blind spot มาให้พร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ค่ะ คันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go ทั้ง สี่ บานเลย สามารถเข้าออกรถเนี่ย โดยไม่ต้องหากุญแจให้ยุ่งยากเลยค่ะ มาดูด้านข้างของเขานะคะ เดี๋ยวหนูแกะให้ดูเม็ดอาร์ตนี่เลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกเม็ดยังอยู่ครบเดิมๆแบบสะอาดเรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วเราก็มีช่างนะคะมาตรวจเช็คสภาพตรวจเช็คโครงสร้างเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราได้ ห้า ดาวเต็มเลย เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในแบรนด์ Breyton Sure มั่นใจในรถที่เราเลือกซื้อมาได้เลยค่ะ มาค่ะมารับชมภายในของเขาเบาะหนังสีแดงดำเดินด้ายตะเข็บสีดำค่ะ เรียกได้ว่าหรูหราแล้วก็สปอร์ตมาก ๆ เลย รวมถึงแผงประตูด้านข้างสีที่เป็นแบบแดงดำตัดกัน เบาะเนี่ยเขาจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ memory ได้ สาม ตำแหน่งพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester รอบคันพวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านสปอร์ตท้ายตัด มีระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์คอ เก้า speed อีกด้วย และก็ยังมาพร้อมกับระบบ Heads Up Display อีกด้วยค่ะ หน้าจอกลางขนาด แปดจุดแปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะ คอนโซลกลางเขาจะแต่งมาพร้อมกับลายไม้ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถได้แบบอีกหนึ่งระดับเลย ระบบควบคุมหน้าจอและสั่งงานผ่าน touchpad ตรงกลาง โหมดการขับขี่ ห้า โหมด โหมด Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเองค่ะ ด้านบนกับหลังคา Panoramic Sunroof เปิดปิดได้แบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีม่านกันแสงแดดมาให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มมากๆ คันนี้เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลาง แต่เข้ามาข้างในคือไม่อึดอัดเลยค่ะ เขาโล่งโปร่งสบายที่เป็นหลังคาซันรูฟทำให้คันนี้ดูโล่งโปร่งนั่งสบาย เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆอะมันทำให้เราแบบว่าสบายแล้วเบาะเขาก็กว้างนั่งสบาย สภาพโดยรวมของเขาทุกอย่างยังแบบสวยมากๆ แล้วด้านหลังผู้โดยสารมาพร้อมกับแอร์คอนโซลกลางที่แยกมาให้ เขาจะมีระบบแอร์แบบ สอง โซน ด้านหลังคือแบบใหม่มากๆเลย ไม่มีรอยขาดหรือแบบว่ารอยขนแมวใดๆทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเราไปรับชมท้ายรถกันต่อเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะก็มาพร้อมกับระบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Fiber Optic พร้อมชุดแต่ง AMG Body Styling ที่เป็นช่อคู่โครเมียม กล้องด้านหลังของเขานะคะ ก็จะซ่อนอยู่ที่โลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดปิดได้จากโลโก้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าดีไซน์มาเก๋แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะเขามาพร้อมกับความที่เป็น เอส ยู วี แล้วก็ความสปอร์ตในตัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะ คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า เหยียบปุ๊บไปปั๊บแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะเข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ รับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้ค่ะ หัวน็อตยังอยู่ครบ ไม่เคยแกะหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นของรถคันนี้เลย เดิมๆจากศูนย์ Mercedes-Benz เลยสำหรับท่านใดที่สนใจยินย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งค่ะ เราขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ออกรถได้ศูนย์บาทค่ะ ผ่อนเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญเรายังมีรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไขนะคะ สอง ปี เจ็ดหมื่น โลอีกด้วย ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ค่ะ ถ้าอยากได้รถที่ถูกที่สุดในตลาดต้อง Breyton Sure เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์